สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาเบิงดง หมู่เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงกผีเบีย อุ้ยจะเป็นงามคัก เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปูไข่น่ะ เห็ดละโงก เบื่อ จะเป็นงามคักงามแน่เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะ เห็ดก็อยากออก คนก็บ่อยากกิน ไผล่ะสิไปกินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้